ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ7นาทีกับหมอจิรยศ บ่ายวันอาทิตย์ ก็สับสนวุ่นวายกันหน่อยนะครับเมื่อวานนี้ พระพิรุณก็ปล่อยฝนมาชุดใหญ่ไฟกระพริบนะฮะก็ท่วมกันอุตลุดตั้งแต่ตอนเย็นๆค่ำๆ บางที่ก็ท่วมมาถึงครึ่งคันรถขนาดถนนใหญ่ๆนะฮะ รถเล็กรถโหลดเนี่ยก็ ดับกันอุตลุด ก็โชคดีนะครับเพื่อนผมก็โทรมาบอกพอดีเมื่อวานนี้เราไปสังสรรค์กัน เพื่อนก็โทรบอกว่า ดับแอร์เสียไม่อย่างนั้นเสร็จแน่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเราก็ดับไปแต่ก็รอดตายมาได้นะครับ การมีชีวิตอยู่และใช้ชีวิตโดยที่มีเพื่อนที่ดีนี่ก็มีความสำคัญนะครับสำหรับชีวิต มนุษย์เป็นสัตว์สังคม เพราะฉะนั้นปัจจัยที่มีผลต่อสุขภาพของเราเนี่ยไม่ใช่แค่ปัจจัยภายในปัจจัยภายนอกนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ มีตั้งแต่เรื่องของรูปรสกลิ่นเสียงที่มาสัมผัสเราตลอดเวลา หรือความคิด สังขารที่ปรุงแต่ง ก็ต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติและปัญญา เมื่อวานก็เพิ่งมี การพูดคุยเกี่ยวเรื่องผลวิจัยเกี่ยวเรื่องของ การทานอาหารที่เรียกว่า intermittent fasting สมัยนี้เขาเรียกกันใหม่แล้วฮะเขาเรียกว่า TRE หรือว่า time restricted eating นะครับ ก็คือ ให้ทานอาหารได้8ชั่วโมงจะทานตอนไหนก็ได้ทานไปแต่ว่าให้อยู่ในช่วง8ชั่วโมงอีก16ชั่วโมงนี้ไม่ทานอะไรเลยนะครับปริมาณอาหารไม่จำกัด ขออย่างเดียวให้อยู่ในช่วงเวลา8ชั่วโมงต่อเนื่องกัน ก็ปรากฏว่าการทานอาหารแบบนี้มันมีผลในเรื่องของน้ำหนัก และเรื่องของความอ้วน มันช่วยที่จะลดน้ำหนักและลดความอ้วน แต่ว่ารายละเอียดอื่นๆเนี่ย เรายังไม่ค่อยรู้นัก ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้น้ำหนักที่ลดลงความอ้วนที่ลดลงแล้วอย่างอื่นเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ที่ได้ประโยชน์ และมีอะไรบ้างที่เราเสียหาย หรือว่าได้รับผลกระทบจากการทานอาหารแบบนี้ นะครับ แต่อย่างที่ทราบนะฮะว่าเมื่อไหร่ที่เราลดน้ำหนักและลดความอ้วน ผลกระทบที่จะได้มาเนี่ยส่วนมากก็เป็นแต่สิ่งดีๆ เรื่องของโรคหัวใจความดันเบาหวาน เส้นเลือดตีบในสมองก็จะลดลงนะครับคนที่นอนกรนก็จะนอนได้ดีขึ้น กรนน้อยลง ถึงขนาดบริษัทยา กลุ่มเดียวกับพวกโอเซมปิกนี่ก็ออกยามาเลยว่า ยาตัวนี้สามารถลดการหยุดหายใจในระหว่างการนอนหลับหรือการกรนได้ จริงๆแล้วมันก็ลดน้ำหนักแล้วนะครับ อย่างไรก็ตาม เมื่ออ่านผลวิจัยอันนี้แล้วเนี่ยก็ต้องฟังหูไว้หูอีกนะครับ การวิจัยอันนี้เนี่ยมันไม่ได้ มีการเปรียบเทียบ กับการ ลดแคลอรี่ ในแต่ละวัน ไอ้ที่เราบอกว่า time restricted eating ตั้งเวลาในการกินจริงๆแล้วเนี่ยมันแค่เป็นเรื่องของการลดปริมาณของแคลอรี่หรือว่าจำนวนอาหารลงหรือเปล่า เพราะการที่เราไป ตั้งเวลาในการกินเนี่ย กฎของมันก็คือว่าจะกินตอนไหนก็ได้ จะกินตอนเช้าหรือว่ากินตอนเย็นก็ได้ มันก็ฝืนๆกับวงจรชีวิตประจำวันของมนุษย์ที่เราเรียกว่า Circadian Circadian ก็คือ วงจรของนาฬิกาชีวิตในแต่ละวันที่มีแสงเป็นตัวควบคุม อยู่มาตั้งแต่ตอนที่สมัยพระเจ้าสร้างอาดัมกับอีฟไปแล้ว การทำงานของร่างกายภายในของเราเนี่ยมันจะต้องควบคู่ไปกับการประสานงานกับสิ่งแวดล้อมภายนอกนะนั่นก็คือแสงสว่าง ซึ่งผลวิจัยนี้ก็ไม่ได้เอามาคิดในจุดนี้ และก็ไม่ได้บอกด้วยว่า ผลต่อโรคหัวใจความดันเบาหวาน เส้นเลือดตีบเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะฮะก็เป็นเรื่องของการฟังหูไว้หู การไปอ่านรีวิวต่างๆตาม Google หรือตามข่าวสารต่างๆเนี่ยก็ต้องระวังให้ดีในยุคนี้ เพราะว่า มีการใช้ AI อย่าง ChatGPT เนี่ยเข้ามาเขียน บทความแทนมนุษย์เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็พยายามจะเรียนรู้ในการ ทำ AI อยู่เหมือนกัน เราจะได้สร้าง AI ขึ้นมาเอาไว้รับฟังบทความต่างๆที่เขียนจาก AI อันหนึ่ง ถ้ามันฟังกันเอง AI คุยกับ AI แล้วค่อยได้ข้อสรุปค่อยมาคุยกับเรา มันคงจะง่ายขึ้นเนาะก็ตามนะครับถึงแม้โลกจะเปลี่ยนคนก็ยังไม่เปลี่ยน เราก็เป็นของเราก็อย่างนี้ มีอายตนะทั้ง6ในการรับข้อมูลข่าวสารจากภายนอกเข้ามา สู่ในจิตใจของเรา ผ่านทางผัสสะ จดจำไว้เป็นสัญญา คิดออกมาเป็นสังขาร รับรู้โดยวิญญาณ แล้วเราก็จะอยู่กันไป100 ปี เต็มที่ถ้าทำได้ ชีวิตก็มีแค่นี้เอง ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ